ตอมเขาครับตอมเขาผู้บ่าว ผู้บ่าวตะโนดตอมเขา อยากได้เมียว่าซั่นก็เลยต้องหัดเฮ็ดนา เออมันเป็นจั่งใดนั่นพุ่นเฮียละพุ่นพุ่นพุ่นเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่เฮียเห็นบ่เฮียนี่นี่ มันเฮียมันออกมานี่เห็นบ่นี่
อ่า
บักนี่แหม สบอ เบิ่ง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 
น่าสิมาเตะผมอีกแล้วครับ
เนี่ยตอมเขาตอมเขา เดี๋ยวตอมออกแหมให้ตอมเขา
เอาซ้ำนี้เลยเนาะเอาซ้ำนี้เลยเนาะ
<laughs> ให้ตอมเขาบ่ได้ให้ตอมออกตัวนี้มากล้องกันเดียวเป็นยังวะ
นี่นะ
เออดึงเข้ามากลางเลยเนาะเดี๋ยวจังเฮ็ดไว้เออเฮ้ยเฮ้ยยังไง
เอาซ้ำนี้เลยที่ไหนตาพ่อบ่
ผ้ามันยาวดิมันบ่มีผ้ายาวดิ
ดึงใส่หัวเอานั่น
เออ อ่ะดึงหนึ่งสองสาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ดึงมามาดึงใส่
เอาขางละคนเอาคนละขาง